ร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า จ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโกธร นายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาข้าราชการพนักงาน กำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน กลุ่มสตรีกลุ่มอสม และพี่น้องประชาชนชาวไทรม้า ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ล้วนสำนึกและระลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ประกาศใช้พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรศหนึ่งร้อยสิบหกขึ้น อันเป็นต้นแบบของการดำเนินการสุขาภิบาล ครั้นเมื่อรศหนึ่งสองสาม พระองค์ได้เสด็จประพาสต้น ผ่านมาณตำบลท่าฉลอมครั้งหนึ่งและตำบลมหาชัยอีกครั้งหนึ่ง ทรงได้เห็นความพร้อมของตำบลท่าฉลอม ซึ่งถือเป็นชุมชนที่มีความเจริญมากกว่าชุมชนอื่นๆตามที่สมเด็จกรมพระยาบรมราชานุภาพเสนอ จึงทรงตัดสินพระราชทัย ประกาศจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอม ขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองนอกมณฑลกรุงเทพแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พศ สองพันสี่ ร้อยสี่สิบแปด หรือรศหนึ่งสองสี่ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ ว่าทรงมีพระบรมราโชบาย ที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมในการบริหารราชการ ซึ่งผลการทดลองการจัดตั้งสุขาภิบาลที่ท่าฉลอมแห่งนี้ ได้รับความสนใจจากประชาชน เป็นอย่างมาก ที่นำการใช้พื้นที่ในภูมิภาคต่างๆซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทย ซึ่งนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระองค์ท่าน รัชกาลที่ห้า และพระบรมราชาบรมราชานุภาพได้ทรงวางรากฐานการปกครองท้องถิ่นรูปแบบการปกครองตนเองให้มีความมั่นคงตราบจนทุกวันนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของประเทศมีความเจริญมั่นคง มีการบริหารระบบการบริหารจัดการและมีการแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นการหลักในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง ให้มีความเจริญก้าวหน้าประชาชนมีความเข้มแข็งและมีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่นอย่างแท้จริง ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องปวงชนชาวไทยตราบจนปัจจุบันนี้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกณตำบลท่าฉลอม อันเป็นต้นกำเนิดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบต่างๆในปัจจุบัน ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา นอกจากนั้นยังทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันใหญ่หลวงนานับประการ เพื่อสร้างความมั่นคงมั่นคง และความเป็นสุขร่มเย็นแก่อาณาประชาราษฎร์ และประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ซึ่งปวงข้าพเจ้าเราประสบนิกรมิอาจนำมากล่าวถวายราชสดุดีถึงพระพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสนี้ได้ทั้งหมด ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ด้วยเครื่องราชสักการะ ด้วยเดชะและพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และอำนาจ สัจจยาอธิษฐานแห่งปวงพระเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานบรมราชานุญาตอัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงรับเครื่องราชสักการะของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นการเสริมพลังให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการสร้างความเจริญก้าวหน้าดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้มีความกินดีอยู่ดีอันนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติสืบต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ